ก็เริ่มจากการที่เช็คช่วงล่างก่อนทั้งหมดว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ลองตั้งศูนย์ ในลายสนามที่เราคิดว่าเราจะต้องไปแข่งที่ฮังการีก่อนแล้วก็โปแลนด์สองสนามเนี่ย วิธีการตั้งศูนย์เนี่ยจะต่างกันเลย เพราะว่าลายสนามคนละแบบ
นี่ไม่ได้ชนเนี่ย ตอนนี้ก็เซ็ตช่วงล่างนะครับ มาพาไปดูภายใน นี่ ทำสีภายในใหม่ ภายในนี้ใช้เวลาทำทั้งหมด สี่ วัน ตัวกรอบพ่นใหม่แล้วก็เปลี่ยนหลังคาด้วยเป็นคาร์บอน ตอนนี้กำลังไล่ตรวจช่วงล่าง
ก็เริ่มจากการที่เช็คช่วงล่างก่อนทั้งหมดว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ลองตั้งศูนย์ ในลายสนามที่เราคิดว่าเราจะต้องไปแข่งที่ฮังการีก่อนแล้วก็โปแลนด์สองสนามเนี่ย วิธีการตั้งศูนย์เนี่ยจะต่างกันเลย เพราะว่าลายสนามคนละแบบ วิธีการวิ่งก็คนละแบบฮังการีจะเป็นช่วงที่เป็นเอ่อ มีโค้งเล็กแล้วก็ชูตยาวออกไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี barrier ไม่ได้เป็น apex ท้ายต้องเก็บยาว แต่ว่าโปแลนด์เนี่ยต้องเป็น barrier เก็บท้ายยาวๆ ลูดยาวๆ แล้วก็ speed ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่เป็นสนามที่ต้องใช้เทคนิคสูงมากเช่นกัน ก็พยายามลองดูครับ หน้าหนักท้ายเบา รถก็จะไม่มี traction นะครับ ก็แต่ถ้าเกิดมันหนักเกินไป ท้ายหนักเกินไป รถก็จะ เคลื่อนเคลื่อนตัวช้าพลิกช้า เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะ ปรับอะไรบ้าง เพราะว่ามีไอเดียหลาย ๆ อย่างในหัวที่จะต้องเตรียมไปที่ฮังการีแล้วก็โปแลนด์แต่คราวนี้ปัญหาของเรื่อง เขาเรียกช่วงล่างเนี่ยไม่ค่อยมี เพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้าง เช็คช่วงล่างบ่อย อย่างเวลาตั้งศูนย์เนี้ยอีกอันหนึ่งที่จะให้ดูก็คือว่า เราจะใช้ น้ำหนักจริง ของคนเข้าไปด้วย บางทีเราตั้งศูนย์เราไม่ได้ใช้น้ำหนักจริงใช่ไหมสมมติคน คนหนักอยู่ประมาณ แปดสิบ บวกอุปกรณ์อ c เซสซอรี่เข้าไปอีกประมาณสัก ห้ากิโล อย่างเช่นพวกหมวกกันน็อกฮาน ชุดแข่งรองเท้า ตีไว้ เก้าสิบ โลสมมตินะครับ ก็เราก็ต้องถ่วงเข้าไปฮะเก้าสิบ โลเพื่อจะตั้งศูนย์ ถ้าเกิดเราตั้งศูนย์กับน้ำหนักที่มันไม่มีตรงเนี้ยศูนย์มันก็ไม่เป๊ะ อ่าอันนี้ก็คือ ทริคเวลาเราตั้งศูนย์เหมือนกันนะ ต้องใช้น้ำหนักจริงเข้าไปด้วย
คือแบบไม่ได้ตั้งแค่รถอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ถ้าตั้งตอนที่ไม่มีน้ำหนักเนี่ยศูนย์มันก็จะเป็นอีกแบบนึงเลย
ตั้งตั้งตั้ง
ตัวเลขมันก็จะไม่ไม่เป๊ะเหมือนตอนที่คนขึ้นไปนั่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อว่าจะทำอะไรต่อกับรถคันนี้ต่อนะ
พี่เอ็มครับเมื่อวาน setting รถเป็นไงบ้างครับพี่
ครับ เอ่อเมื่อวาน setting รถโดยรวมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องระบบเลี้ยวครับ แต่ก็วันนี้แก้ละ เมื่อวานมีปัญหานิดหน่อย คือ ตัว stopper ล้อหน้าซ้ายเนี่ยมันขยับ พอขยับเสร็จปุ๊บอะล้อซ้ายมันเลี้ยวเยอะกว่าปกติ มันก็เลยมาชนกับตัวถัง ก็เลยล้อหน้าซ้ายเบรก อ่า ก็ก็หาอยู่ แต่หาที่สนามมันหาไม่เจอ ต้องกลับเอากลับไปที่ตั้งศูนย์ แล้วก็ไปยกดู ก็ถึงจะเห็นว่ามันมีรอย รอยที่ล้อมไปถูกับ body อยู่ ก็เลยตอนนี้แก้มาแล้ว เดี๋ยวมาลองใหม่ครับ เพราะว่า เอ่อ เมื่อวานลองเซตสองแปดห้า ยางที่จะใช้แข่งที่นู่นเลยเนี่ย ก็ได้ได้วิ่งแค่ประมาณ run สอง run เลยไม่ได้แบบผลอะไรเยอะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเก็บข้อมูลอีกทีว่าถ้าวิ่งแบบเต็มๆจะเป็นยังไง
แล้วยางสองแปดห้าที่ต้องใช้ที่นู่นนะครับพี่การ
ครับ
setting ต่างจากตอนที่เซ็ตรถที่เคยใช้ในเมืองไทยไหมครับ
ต่างต่างเยอะเลยครับ ที่ไทยเนี่ยใช้ยาง สองหกห้า ซึ่งเป็นยางเอ่อ หลากหลายแบรนด์ ซึ่ง tread wear มันจะไม่ได้สูงมาก เออไม่ได้ต่ำมากไม่ใช่สูงนะ คือยิ่ง tread wear ต่ำมากๆ ยางจะเกาะใช่ไหมครับ สมมติเอ่อยาง soft ทั่วไปที่วิ่งกันในยุโรปเนี่ยก็ ร้อยสี่สิบ แต่บ้านเราใช้ประมาณ สองร้อย ร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ยครับ แต่คราวนี้ สองแปดห้า ที่จะไปที่วิ่งที่นู่นเนี่ย เป็น tread wear ร้อยสี่สิบ แล้วก็เป็นหน้ากว้าง สองแปดห้า ซึ่ง เอ่อเราไม่ค่อยได้วิ่งที่นี่บ่อย ก็ต้องมีการ setting ใหม่ เรื่องความสูง weight balance ฐานล้อ ลมยาง เบอร์โช้ค เบอร์สปริง อะไรพวกนี้ครับ ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
แล้วสภาพพื้น
ก็
track ที่เจอล่ะครับพี่ต้องเผื่อไหมครับถ้าเวลาไปแข่งจริง
ต้องเผื่อครับ เอ่อสอง track ที่ไปเนี่ย ที่ฮังการีจะเป็นพื้นคล้ายๆที่นี่ เป็นพื้น พื้นปูนผสมแอสฟัลต์แต่เป็นแอสฟัลต์ที่เก่า อ่า ก็จะแบบไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ แต่ที่โปแลนด์เนี่ยจะเป็นพื้นลาดใหม่เลย จะเป็นแอสฟัลต์ที่เขาลาดเพื่อแข่งขันโดยเฉพาะ ซึ่งมันจะใหม่มาก ซึ่งเราก็คาดเดาไม่ได้ว่าไอ้พื้นแอสฟัลต์ที่มันลาดใหม่มากๆเนี่ย grip มันจะประมาณไหน เราก็ต้องไปเจอหน้างานอีกทีนึง คลายโช้คหลังไอ้สองแก คลายออกนะนิ่มลงอ่ะ ทวนเข็มนะ ทวนเข็มนะ ทวนเข็มออกนะ
แล้วรูปแบบสนามนี่จัดเตรียมยังไงเหรอพี่ในการซ้อมอย่างเงี้ยครับต้องจัดเตรียมให้มันเหมือนที่สุดใช่ไหม
เออจริงๆแบบนี้จัดยากครับเพราะว่ามันมีคนซ้อมรวมกันเยอะเราจะจัดให้เป็น layout ที่เราซ้อมเลยก็ไม่ได้ เราได้แค่จินตนาการแล้วก็วิ่งตามลายที่เราคิดไว้อะไรเงี้ย แต่ก็ คาดเดาไว้ประมาณหนึ่งเพราะว่าเรารู้ layout ของสนามที่นู่นอยู่แล้วว่าที่ฮังการีเนี่ยอ่าสนามเป็นยังไงพื้นเป็นยังไงที่โปแลนด์สนามเป็นยังไงพื้นเป็นยังไงเราก็จินตนาการเอา เพราะว่าโปแลนด์จะเป็นกำแพงครับให้ลูดกำแพงยาวๆเราก็อาจจะต้องฝึกลูดกำแพงโยนเข้าหากำแพงแล้วเลาะกำแพงยาวๆอะไรครับ แต่ฮังการีก็จะเป็นช่วงที่แบบชูตออกยาวๆโค้งเล็กๆแล้วก็โค้งยาวสลับกันไปครับ
งั้น setting ช่วงล่างที่เซตตอนนี้คือการเซตเพื่อแข่งที่ฮังการีก่อนถูกไหมครับ
เซตรวมครับ คือ เราจะหาค่าของฮังการีไปละ แล้วเราก็จะหาค่าของโปแลนด์ไว้ ซึ่ง ถามว่าเราจะเซตให้นั่นแบบนั้นเป๊ะๆเลยไหม เรายังไม่รู้ ขนาด dimension ที่แท้จริงอ่ะอาจจะต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเซตคร่าวๆว่า โอเค โค้งจะกว้างประมาณนี้ โค้งเล็กจะประมาณนี้ speed ประมาณนี้ ทางตรงที่จะเริ่มสตาร์ท drift ประมาณนี้ เราก็ลอง เขาเรียก simulate ดู ใช่ครับ
หลังจากที่ซ้อมมาเซตรถวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้เซตเนี่ยผลงานเป็นที่น่าพอใจครับ เพราะว่าปัญหาที่เจอเมื่อวานที่ล้อเลี้ยวซ้าย แล้วล้อมันเบรกนะฮะติดตอนนี้หายไปแล้ว แล้วก็ได้ลองอ่ากับยางสองพันห้าใหม่ๆหนึ่งคู่ แล้วก็ เซต มาตรฐานคร่าวๆไว้ในใจแล้ว ส่วนหน้างานนะฮะถ้าไปเจอสนามจริงก็ต้องไปปรับหน้างานกันอีกที เรื่องของ ratio เกียร์เรื่องของเบอร์สปริง เรื่องของเบอร์โช้ค เรื่องของ toe in toe out อย่างเงี้ยก็คือตอนนี้เราเซตค่ากลางไว้ ค่ากลางรถทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมแล้วก็พร้อมส่งไปที่ฮังการีเป็นที่แรกแล้วก็ไปโปแลนด์ต่อครับ
ก็ช่วงล่างตอนนี้ถือว่าเต็มร้อยหรือยังครับ
ช่วงล่างตอนนี้ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังขาดอะไรอีกชิ้นหนึ่งที่สั่งมาแต่ยังมาไม่ทัน เดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจจะต้องมาอีกทีหนึ่งหลังจากที่เซตวันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าช่วงล่างอะไรชิ้นนั้นมาเสร็จปุ๊บจะใส่แล้วก็มาลอง test ที
และการ setting วันนี้ถือว่าพอใจกับผลงานที่ออกมาไหมครับ
ก็พอใจมากครับ มันวันนี้เนี่ยถือว่าตัวรถสมบูรณ์ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหา ระบบช่วงล่าง ระบบระบายความร้อนทุกอย่างดีหมด ก็ถือว่า ผ่านการ test คร่าวๆนะฮะ ส่วนที่เราจะมา fine tune เก็บความละเอียด หรือว่าหาคู่ battle คู่ซ้อมอีกทีนึงก็อาจจะเป็นอีกวันหนึ่งครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
รถคันนี้มันออกมาดีที่สุดอะคือแต่ละคนที่รับผิดชอบแต่ละหน้าที่มันก็เต็มที่อะ แต่ทีนี้ถ้าเวลาน้อยมันก็ทำอะไรมากไม่ได้ไงปอหยิบของไป คอมเลย